มาแล้วคุณ และคุณมามัมกันอ่ะ มามัม มัม ตัวนี้กินไหมอ่ะเอามามัม มามัม ตัวเล็กก็กินกับเขาได้เนาะ ขนมของใครและคุณอยู่นั่นแหละเดี๋ยวแม่ให้ และคุณนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลง นั่งลง ให้น้องกินมา ถ้าคุณนั่งดีๆดิ จะกัดมือแม่เลย จะรีบไปไหนมา ขึ้นข้างบน และคุณมาข้างบน ตรงนี้ ลงเก้าอี้กันหมดเลย ไอตัวนี้นั่งนี้ นั่งลง อันนี้ตัวนี้ เล็กคนนี้กินไม่ อยู่บนโต๊ะเลยอ่ะ หิวจังเลยเหรอ แม่ไม่ได้ให้ข้าวเหรอ มาทางนี้แล้วคุณมาทางนี้ มาไอตัวเล็กนี่ไอตัวเล็กอย่าแย่งสินี่ของหนู นะคุณ ตัวน้อยก็กินกับเขาด้วยเหรอ เอาขนมกล่องดีกว่าเนาะ ขนมกล่องดีกว่า แม่วางให้กินดีกว่า คนละชิ้น แม่บอกว่ากินเยอะไม่ได้ อันนี้อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน กินวันละนิดเหรอและคุณไม่อ้วนเลย แม่ไม่ให้กินเยอะ กลัวเล็กคุณอ้วน ตัวนี้อร่อยปะตัวนี้น้อยนี่อร่อยปะ อย่าแย่งกัน อันนี้นี่เล็กคุณมานี่ เล็กคุณ เล็กคุณมานี่มาเล็กคุณอ่ะ นี่ พอละแม่ไม่ให้กินเยอะ กินนิดเดียวพอ กินนิดเดียว เดี๋ยวจะอ้วนเกินไป อย่าแย่งกัน พอก่อนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปกินอาหาร กินขนมเยอะไม่ได้ กินอาหารว่างกัน และคุณ และคุณผู้น่าสงสาร น้องไซมอน แสนซน ต้องผูกเขาไว้เนี่ยไอ้แรคคูนน่ะ อันนี้ก็ ดื้อไปคนละแบบจะขึ้นข้างบน ถ้าปล่อยแล้วจะวิ่งขึ้นข้างบนเลย เฉยๆให้ลูก เฉยๆ หิวน้ำเหรอ นี่น้องเล็ก น้องเล็ก พี่เล็กคูณ นั่นพี่ใหญ่ น้องสเปา สวัสดีครับก่อน ทีนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมยายเงิน ถ่ายคลิป สามพี่น้อง ขอบคุณจ้า